นะฮะอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ตามตามพื้นที่ เช่นป่าตองเอยนะฮะกะตะกะลนแล้วก็จะมีการไปพัฒนาแถว เชิงทะเลนะโครงการต่อไปนะครับก็ ตรงนี้ผมก็มองว่าในส่วนตัวของ The Bridge Group นะฮะส่วนตัวนะครับส่วนของ หน้าที่การงานทั่วไปก็คือ รับใช้สังคมมาตลอดนะห้าหกปีที่ผ่านมาผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นภูเก็ตเปลี่ยนนะฮะในเทียบเท่าสิงคโปร์นะครับเราเองก็เลยมามีบทบาทตรงนี้ที่ขับเคลื่อนพร้อมกับเมืองนะครับแล้วก็ตอนนี้เรายกระดับของสิ่งต่างๆเนี่ยไปถึงอันดามันนะครับเพราะว่า สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดกับพื้นที่เพราะว่าพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงมากนะครับที่ต่างชาติต้องเข้ามาถึงแล้วก็ในการต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังจากโควิดนี่ตลาดมันเปลี่ยนนะครับ ตลาดมันเปลี่ยนการที่จะทำให้พื้นที่เราเกิดเขาเรียกว่าบูปินพร้อมๆกันมันยากก็ต้องขึ้นอยู่กับ เทศบาลนั้นๆนะครับเพราะว่า เขาเรียกว่า เมืองที่จะไปต่อได้เนี่ย ในการเขาเรียกว่าให้เกิด ยกระดับกันแล้วก็เกิดมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันต้องใช้คอนเทนต์หนักๆนะฮะก็หลังจากที่เรามองว่า ขอขอสไลด์เลยนะฮะเดี๋ยวผมขอได้เห็นภาพนิดนึงครับเป็นเรื่องของ policy อยู่ในแผนสิบปียี่สิบปีของ ของแผน ยุทธศาสตร์ชาติแล้วนะฮะเราก็มีเรื่อง Health and Wellness เป็นเรื่องของที่ ของสภาพัฒน์ในการขับเคลื่อนนะครับแผนทั้งหมดเนี่ย เกิดจากความร่วมมือของกฎบัตรไทยนะครับแล้วก็มอแล้วก็มหาลัยสงสงขลานครินทร์นะครับ แล้วก็อีกมหาลัยทั่วประเทศนะที่มีระเบียงอยู่เช่นแม่โจ้ นครราชสีมาขอนแก่นนะฮะสิ่งเหล่านี้มันก็เลยเกิดภาพตรงนี้ขึ้นมานะฮะมันมีการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการเชื่อมโยงนะฮะในระหว่างของพื้นที่ต่างๆที่มีจุดขายและมีอัตลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับเช่นพื้นที่ของ กรมลาก็มีเรื่องเล่าอะไรที่เยอะแยะที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงมัสสุรีอะไรเงี้ยถ้าเราจะตั้งธงว่ากรมลาเป็นฮาลาลซิตี้สมมุตินะฮะ แล้วก็มันจะทำต้องทำอะไรบ้างต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงในการหาลูกค้านะครับเหมือนเชิงทะเลเนี่ยก็เป็นลูกค้าที่เกี่ยวกับที่อยู่ long stay นะครับที่อยู่ระยะยาวมีคนรวยมีคนมีอันจะกินไปอยู่แถวนั้นเยอะนะฮะแล้วก็ การซื้อพูลวิลล่าก็ เป็นเป็นการซื้อแบบที่อยู่อาศัยจริงๆเนี่ยอย่างนี้ก็ ต้อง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 มองว่าเมืองแต่ละเมืองเป็นยังไง เหมือนป่าตองเนี่ยของในเขตเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยก็ entertainment เต็มที่เลยนะฮะแล้วก็น่าจะมีอะไรมา plug in ใหม่ๆ เช่นเป็นเมืองแฟชั่นเพิ่มขึ้นไหมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้ blueprint ของมาของแต่ละเมืองมา เช่นในเมืองอาจจะเป็น gastronomy city ถ้าใครมาลงทุนในพื้นที่นี้ แล้วเรื่องของผังเมืองนะมันก็จะสอดคล้องกันนะฮะเพื่อให้ตอบรับกับพื้นที่นะครับ ผังเมืองนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ บี โอ ไอ นะฮะสามตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวหลักในการประกาศนะครับ แล้วก็ มันก็จะทำให้ชุมชนของท่าน
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่ห้านะครับ แล้วก็ในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การพัฒนาที่ดินและอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในมุมมองการพัฒนาภูเก็ตแห่งอนาคต ผมก็เลยอาจจะนำสไลด์มาขมวดรวมนะครับในสามประเด็นหลักนะครับ เหนือเกาะหัวเกาะด้านบนก็จะมีโซนที่เป็น node หลักๆนะครับ เช่น ตรงแยกบ้านเคียนนะครับ ก็จะเป็นย่าน พาณิชยกรรมนะครับ หรือป่าตองนะครับ ก็ที่จะมีการ up สีเป็นแดงเกือบทั้งหมดนะครับ หรือแม้แต่ย่านกะโลนลาวัยนะครับ หรือ node พูดง่ายๆท้องถิ่นต่างๆ จะมี node เป็นของตัวเองนะครับ จะมีสีส้มสีแดงมากขึ้น
คุณผมถามว่าทำอาชีพอะไรก็บอกอสังหาครับ อสังหาคืออะไรทำอะไรผมไม่เข้าใจ นะครับผมทำบ้านจัดสรรครับ คือทุกคนจะเข้าใจว่าอสังหาคือทำบ้านจัดสรรขาย ผมเลยยกไอ้ตัวอย่างสองอันนี้มานะครับเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าอสังหาริมทรัพย์มันครอบคลุมทั้งเกาะภูเก็ตและก็มันหมดทั้งเกาะภูเก็ตเพราะอสังหาเนี่ยมันมีทั้ง การเกษตรที่ดินเพื่อการเกษตรเป็นก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อที่อยู่อาศัยชัดเจนเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับเพื่อการพาณิชย์เป็นอสังหาริมทรัพย์ยกตึกขึ้นมาเป็นอสังหาริมทรัพย์มีโรงงานก็เป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มีสวนสาธารณะของตัวเองแล้วปล่อยคนได้เข้าไปชมสวนดอกไม้และมีอาคารก็เป็นอสังหาริมทรัพย์เห็นไหมครับ นั่นอสังหาริมทรัพย์ครอบคลุมไปทั้งเกาะครอบคลุมไปทั้งประเทศความร่ำรวยนะครับมันไม่ได้มาจากเงินสด เงินออม นะครับไม่ได้ว่ามีเงินสดเยอะมีทองคำเยอะนะครับแล้วมันจะรวยนะครับถ้าคนอยู่ภูเก็ตคุณจะต้องมีที่ดินเยอะๆคุณจะถือเป็นผู้มั่งคั่งนะครับนั้นความร่ำรวยกับความมั่งคั่งไม่เหมือนกัน นะครับร่ำรวยอาจจะไม่มั่งคั่งก็ได้ นะครับร่ำรวยอาจจะมีหนี้สินก็ได้ร่ำรวยอาจจะไม่มีที่ดินสักแปลงก็ได้ กับว่าผมพูดเรื่องที่ดินผมกำลังพูดอสังหาถ้าพูดอสังหาทุกคนจะนึกถึงที่ดิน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 ที่จะปีนป่ายไปถึงขนาดนั้นได้แต่ในวันนี้ นะครับมันเป็นปฐมฤกษ์นะครับที่ได้เห็นภาพว่า คนที่วางผังเมืองกับคนที่คิดจะทำผังเมืองกับคนที่จะไปบอกประชาชนกับคนในพื้นที่กำลังจะบอกว่าฉันรู้มาอย่างนี้นะผังเมืองเมื่อกี้พูดไปแล้วคุณรักเกียรติคุณก้านบอกว่า แต่ละฝั่งของภูเก็ตเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นสีดำนะฝั่งหนึ่งเป็นสีทองทองอะไรพวกนี้นะครับส่วนในตัวผมเนี่ยกำลังจะบอกว่าผมอยากจะอาศัยประสบการณ์ที่คุยกับลูกค้ามากที่สุดบนเกาะภูเก็ตนะครับพังงากระบี่สุราษฎร์
เราคิดว่านะครับเมืองที่เราดูแลอยู่นะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เป็นเป็นแหล่งรวมปัญหาของสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองสวนเสื่อมโทรมเมืองขยะเยอะเมืองอาชญากรรม เมืองการจราจรติดขัด หรือเรามองว่าเมืองที่เราดูแลอยู่มันคือโอกาส ก่อนที่ท่านมาอยู่ในอบทต่างๆเนี่ยท่านคิดว่า มันคืออะไรกันแน่ฮะปัญหาหรือโอกาสตอนนี้เอ๊ะมันมันคือจุดศูนย์รวม หรือเป็นจุดที่เขากระจายอำนาจมาให้เราดูแลนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งคำถามมาสองคำถามแล้วมันยังไม่มีใครตอบเลยนะกำลังคิดอยู่ในใจฮะจะได้แบบว่าไม่ง่วงนะครับ จริงๆมันเป็นทั้งสองอย่างอยู่ที่ว่าเราจะเอามาใช้แบบไหนนะครับ นี่คือปัญหาโครงสร้างของของประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะหน่วยงานของภาครัฐเองอ่ะที่ผมไปอบรมเรื่องของบริหารเอ่อเขาเรียกหลักสูตรพัฒนาเมืองขั้นสูงเนี่ยนะครับ ก็มีทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าตอนนี้มันอยู่ระหว่างที่เอาเรื่องของ centralize เนี่ย นะครับกำลังเขาเรียกว่ามีการปรับตัว transform ไปอยู่เขาเรียกว่าเป็นองค์พระใหญ่เนี่ยประมาณ หมื่น คนต่อวัน ช่วง low season แบบนี้เฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้าพัน คนต่อวัน แต่ถ้าเฉลี่ยทั้งปีประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ต่อปีนะครับเอ้ยเฉลี่ยต่อเดือน แสดงว่าโหมดที่เขาขึ้นไปเนี่ยก็ต้องขับรถขึ้นไปนะครับ น้อยมากเลยที่จะมีเดินขึ้นไปอาจจะมีบ้างนะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่าเราจะทำยังไงให้คนขึ้นขึ้นไปเที่ยวเนี่ย ตอนนี้เรารับรู้นะว่าตรงนั้นคือคือสถานที่ที่นักท่องเที่ยว หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่มาภูเก็ตจะต้องไปแหล่งก็คือว่าแหล่งวัฒนธรรมนะครับ คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์คือไปวัดพระใหญ่ ไปวัดฉลองไปที่เมืองเก่านะครับ เป็นเป็นค่าที่เขาไปไปเช็คมาเลยว่า คนที่มาภูเก็ตเนี่ยนะครับ ประมาณสองในสามเนี่ยนะครับ จะต้องไปสถานที่เหล่านี้